การทำสมาธิเคลื่อนไหว เป็นผู้มีสติระลึกนึกถึงความรู้สึกตัวในตัวเอง คือสติกับสัมปชัญญะ จึงมีคุณค่ามาก สมาธิเคลื่อนไหวมันสิเฮ็ดให้เฮาต่อเนื่องได้ ทั้งว่าให้พวกเฮานั่นน่ะ เป็นผู้มีจิตหนึ่ง จิตหนึ่ง เพ่งไว้ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่ง เฮาสิประคองสติคือความระลึกนึกถึงลมหายใจ แล้วก็ความรู้สึกตัว จึงเอิ้นว่าสติกับสัมปชัญญะ นึกถึงลมหายใจเป็นสติ ลมหายใจเข้าออกมั่ง สัมปชัญญะคือรู้สึกตัว อันมีความรู้สึกตัว อันเกิดจากความไม่คิดไม่นึก ความรู้สึกตัวนี้เป็นปีติ เป็นปีติมันสิเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผาก ให้พวกเฮาเอามาตั้งไว้หม่องนี้ จริงๆมันตั้งไว้ได้หลายหม่องอยู่ดอก เพียงแต่ว่าตรงนี้มันง่ายกว่า มันง่าย เข้าใจได้ง่าย เกิดความรู้สึกง่าย บอกว่าทุกคนนั่นน่ะ <coughs> พากันเอาตัวนี้แหละ เป็นวิหารธรรม เป็นเรือนแห่งใจ หรือที่อยู่แห่งความรู้สึกของเฮาเอง ตามธรรมดาแล้ว คนเฮาสิมีความรู้สึกอยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของ พอใจกับไม่พอใจ ในบุคคลสัตว์สิ่งของ ทรัพย์สมบัติต่างๆ ทั้งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ มีวิญญาณกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ ที่ไม่มีวิญญาณกับพวกรถ พวกนา พวกต้นไม้ เงินทอง เนี่ย เฮาสิไปมีความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แต่อาจารย์นี้ เฮาต้องฝึกให้เป็นผู้มีสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบเร่งรัด หรือว่าบ่เคร่ง เฮ็ดธรรมดา ธรรมดา เฮ็ดไปเรื่อยๆ ขอให้มีความคิดนึกเข้ามาถึงลมหายใจกับความรู้สึกตัวตัวเอง ในขณะที่ตัวเองเคลื่อนไหว เฮาสิเดินทางในอริยมรรคอย่างเงียบๆ เดินทางกับอริยมรรคอย่างต่อเนื่องพร้อม บ่ต้องไปคิดเอาผลของมัน ให้อยู่ที่เหตุของมัน ให้อยู่ที่ต้นของมัน ต้นของมันคือลมหายใจเข้าออกมั่ง ความรู้สึกตัวในนิ่มๆนวลๆระหว่างกลางหน้าผากเฮาเองมั่ง เนี่ย ก็เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่ง แม้ในขณะที่เคลื่อนไหว กายทำงาน กายย่างเดิน ตาหูจมูก เบิ่งพุ้นเบิ่งพี้ ได้กลิ่นนั่นได้กลิ่นนี่ แต่เฮาบ่มีความคิดนึกออกไปตามสิ่งที่ตาเห็น หูได้ยิน เสียงใดก็แล้วแต่ ไม่มีความคิด ไม่มีความนึก ให้อยู่ในความรู้สึกอันนิ่มๆนวลๆ ในระหว่าง กลางหน้าผากเฮาเองนี่แหละ นั่นแหละ เป็นผู้ว่า ขึ้นชื่อว่าผู้จั่งซี้ เป็นผู้เดินตามอริยมรรคอย่างเงียบๆ อย่างต่อเนื่องเด้ ทั้งเงียบทั้งต่อเนื่อง บ่หวือหวาฟูฝา บ่ได้ไปตั้งว่าเฮาจะเคร่งเครียดหรือเคร่งครัดด้วยข้อวัตรปฏิบัติ เดินจงกรม 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง นั่งสมาธิหลับตาอยู่จั่งซั้น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เอาไปตั้งไว้ บ่ต้อง นี่ก็จึงบอกว่าให้เฮ็ดแบบเงียบๆ แต่ว่าขอให้ต่อเนื่อง <coughs> ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ โดยสมาธิเคลื่อนไหว จิตตั้งมั่น ในขณะที่กายเคลื่อนไหว ความคิดของเฮา ความคิดของเฮาล่ะ จิตก็ได้ มันมาตั้งอยู่กับลมมั่ง มันมาทำความรู้สึกตัวอยู่ในกายของตนเองมั่งนะ บ่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิมากระทบ ทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ลิ้น กาย รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ความรู้สึกย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเฮานั่นจดจ่ออยู่กับความรู้สึกในกายของเฮาเอง จดจ่อในความรู้สึก มันหยังเกิดขึ้นซ่าง สุขหรือว่าทุกข์หยังก็แล้วแต่ มันสิบ่ออกไปปรุงไปแต่ง มันสิบ่ออกไปเข้าสู่อารมณ์เดิมๆ อารมณ์เดิมๆ มีสุขมั่ง มีทุกข์มั่ง คือพอใจกับบ่พอใจนั่นเอง ถ้าอารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้ นั่นแหละมันก็ดับละ จึงขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เดินตามอริยมรรคอย่างเงียบๆ และต่อเนื่อง ไม่ช้าไม่เร็ว จริงๆ มันอยู่ในนี่แล้ว มันอยู่ในพร้อมกันแล้วเด้ มันพร้อมกันแล้ว เรียกว่าบ่ต้องไปเร่งรัดอิหยังกับมันดอก แต่เฮ็ดแบบสบายๆ <coughs> พวกเฮาฝึกไปแล้วนั่นน่ะ อยู่ในความรู้สึกแห่งกายเฮาเลย โดยที่เฮาเอาไปตั้งไว้ในความรู้สึกกายนิ่มนวลอยู่ในกลางหน้าผากก่อน หรือบางทีบัดนี้ เฮามีแค่ว่ารู้อยู่ในความรู้สึกว่า มันอยู่ในระหว่างกลางหน้าผาก ก็รู้อยู่ บางทีมันก็ซ่านทั่วหัว เย็นล้ำลึกเข้าไปในกระดานหน้าผาก กระดูกหน้าผาก บางทีก็เย็นล้ำลึกเข้าไปสู่กลางสมองมั่ง บางทีก็ความรู้สึกไอ้เย็นล้ำลึกนี่เคลื่อนไปสู่ระหว่างท่ามกลางหน้าอกมั่ง บางทีมันก็ไหลลงไปสู่ระหว่างกลางท้องมั่ง นี่ ให้มีความรู้สึกตัวแบบนี้ แม้นกายจะเคลื่อนไหว แต่ว่าใจคือความคิดไม่ได้ไหวไปกับสิ่งที่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายสัมผัสอันเป็นของนอก คืออากาศเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวจับนั่นจับนี่ เดี๋ยวแข็ง เดี๋ยวอ่อน มันก็รู้ในตัวของมันเองอยู่แล้ว มันเป็นอิหยังที่ โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว แต่ว่าความคิดของเฮาบ่เข้าไปปรับปรุง บ่ไปเปลี่ยนแปลง บ่ไปแทรกแซง บ่ไปต่อให้ยาวขึ้น บ่ไปตัดให้สั้นลง ความคิดของเฮานี่แหม ในความรู้สึกนี่ นั่นแหละจึงว่าให้เฮาข้ามความสงสัย ข้ามความสงสัยไป บ่ต้องไปสงสัยว่ามันคือหยัง ชื่อว่าจั่งใด ความรู้สึกนี้ แต่กี้คือว่านุ่มนิ่มนุ่มนวลอยู่ระหว่างกลางหน้าผาก เดี๋ยวก็คือขึ้นหัวขึ้นกะงอนมั่ง เนิบนาบเนิบนาบไปตามหัวตามกะงอนมั่ง แล้วก็ไหลลงไปในระหว่างท่ามกลางอกมั่ง นี่แหละเอิ้นว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม เป็นสมาธิเคลื่อนไหวที่ให้ผลดีมาก ให้ผลที่ว่าบ่ได้วือวาฟือฝา ขอให้เฮาน่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธานี่คือความเชื่อ แต่ว่าขอให้เชื่อตัวเอง เชื่อตรงใด เชื่อตรงลมหายใจ เชื่อตรงความรู้สึกนี่ แล้วก็วิริยะเนี่ย มีความเพียรประคองไว้ พยายามบ่คิดไปทางใหม่ คือประคองอยู่ในลมหายใจมั่ง ความรู้สึกมั่งเนี่ย <coughs> นี่คือความเพียรค่ะ สติมันก็นึกของมันจั่งซี้อยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ มันก็นึกของมันอยู่แล้ว สมาธิก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นในความสงบ นั่น อันเป็นอุเบกขากับปัญญานั่นแหละบาดนี้ จึงบอกว่าทำไปเถอะ เวลามันสิเป็น มันสิดึงดูด ดึงดูดของมันเองดอก ที่เรียกว่าศรัทธาพละ วิริยะพละ สติพละเนี่ย สมาธิพละ และปัญญาพละ นี่พละห้าสิบวกเข้ามาเองดอก มันสิเป็นเอง ให้มีตัวหนึ่งซะก่อน แล้วก็เพียรประคองเอาไว้ซื่อๆ ธรรมดา ธรรมดา ไม่เร่งเอา ไม่เร่งเอาผล คนส่วนมากมันสิเร่งเอาผลด้วยการคิด มีออกแล้ว ออกไปสร้างตัณหาและอุปาทานแล้ว ไปหาอุปาทานแล้วเด้ เร่งเอาผลด้วยการคิดเด้อ อยู่จั่งซี้ แค่ว่ามีความรู้สึกตัวอยู่กับลมมั่ง อยู่กับอุณาโลมมั่ง ความรู้สึกนิ่มนวลมั่ง เฮ็ดอยู่แค่นี้ รู้สึกตัว ถ้ามันหายไป รีบกลับมาสร้างฐานใหม่ คือลมหายใจ กลับเข้ามาในฐาน คือลมหายใจนั่นแหละ มันก็เกิดขึ้นใหม่ ก็เฮ็ดไป หมู่เราภิกษุนักบวชเฮาก็บ่ต้องไปหวังเอาว่าเฮาสิเป็นโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันต์อิหยังดอก ขอให้เฮาสร้างเหตุ อยู่กับเหตุของมัน เพราะว่าเหตุกับผลมันอยู่นำกันอยู่แล้ว มันพร้อมกันอยู่แล้ว เหตุรู้ลมเข้า ผลอาการปีติเกิดขึ้นใน กลางหน้าผากเฮานี่แหละที่เฮาตั้งไว้นั่นแหละ มันก็อยู่นำกันแล้ว ในขณะนั้นนะ ในเฮารู้ลมนี่ หรืออุณาโลมเกิดขึ้นนี่ ปึ๊บ ศีลเกิดแล้วเด้ บ่มีความคิดในไปทำลายเบียดเบียนผู้ใดเลย เสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์บ่มี นี่เอิ้นว่าบริสุทธิ์เลย ศีลนี่เฮาเอาบริสุทธิ์เลย มันเป็นซื่อ มันซื่อๆ เด้ศีล ที่จริงความบริสุทธิ์คือความปกติ จิตไม่คิดไม่นึก ไม่มีความรู้สึกที่รักหรือเกลียดใคร พอใจหรือไม่พอใจไม่มี นี่เด้ศีลเป็นจั่งซี้เด้ นั่นเป็นซื่อมันที่เพิ่นใส่ถ่ายทอดความบริสุทธิ์ ถ่ายทอดความในออกมาซื่อๆ ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซั้นเด้อ หรือว่าสมาทานก็คือเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้ เฮาก็เลยไปขอจากพระ พระเพิ่นเลยบอก อย่าไปฆ่าสัตว์ อย่าไปฆ่าคนเด้อ อย่าไปฆ่านั่นฆ่านี่เด้อ ของสัตว์ที่มีเจ้าของหรือบ่มีเจ้าของ สัตว์ที่มีเจ้าของก็มีโทษสองเท่า สัตว์ที่บ่มีเจ้าของก็มีโทษอยู่คือเก่านั่นแหละเนี่ย เพิ่นก็บอก พวกเจ้าสิเป็นคนอายุสั้นพลันตาย เป็นคนมีความเจ็บความไข้ ปวดผู้ป่วย อันนี้คำว่าสมาทานน่ะเป็นที่มาของว่า พระเพิ่นบอก บอกอานิสงส์ บอกผลของมันนั่นแหละ อานิสงส์ก็ดี ถ้าพวกเจ้าไปเฮ็ดร้ายแบบนี้ พวกเจ้าก็ได้ผลร้ายแบบนี้ อายุสั้นพลันตายแบบนี้ พิกงพิการแบบนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้ ไปลักของเขาก็คือกัน ก็ว่าไป เลยเอิ้นว่าสมาทานตวิรัติ ตัวนี้ขอจากพระ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ พระนี่คือผู้ละแล้ว เพิ่นก็ให้ไป เพิ่นก็บอกแนวทางไปแหละ ต่อมาเฮารู้อานิสงส์ หรือว่ารู้ผลของมันแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ มันก็เป็นเจตนาตวิรัติ เลยตั้งจิต ตั้งใจ ใจยังอยากฆ่าอยู่ แต่ว่าตั้งใจไว้ มื้อนี้วันพระ 8 ค่ำ 15 ค่ำ ไปจำศีลนากู เลยไปตั้งใจว่าอดเอา ใจฆ่าอยู่แต่ว่าอดเอา เลยเอิ้นว่าเจตนาตวิรัติ ตามธรรมดาแล้ว ความเคยชินของคน ยุงกัด มดกัด มันสิสูนขึ้นใส่ บีบบี้มาโลด จั่งซี้นะ บัดนี้ อ่ะ อดเอา นี่เลยเอิ้นว่าเจตนาตวิรัติ ฝึกฝนตนเองมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนถึงว่าเป็นสมุจเฉทวิรัติ ได้เป็นปกติ ง่ายๆ บัดนี้ แล้ววิธีลัดสั้นในการที่รักษาศีล โดยบ่ต้องไปขอ โดยบ่ต้องไปใดๆ ทั้งสิ้น ก็คือการรู้ตัวเองเข้ามาสู่ลมหายใจนี่เอง รู้ลมเข้า รู้ลมออก อาการปีติเกิด นี่บริสุทธิ์เลย ผ่านเลยพวกนั้น แม้จะบริสุทธิ์ชั่วขณะขณะ รู้จักบ่ มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย เฮาก็คือจั่งเฮาใส่เสื้อมั่งบ่ใส่เสื้อมั่ง มันก็ยังดีกว่าที่บ่มีอันใดอันหนึ่ง แล้วค่อยๆ สั่งสมไปเรื่อยๆ หมู่ภิกษุนักบวชเฮาก็อย่าออกจากความคิด คืออย่าออกจากสติ สติคือคิดถึงลมเข้าออกมั่ง คิดถึงความรู้สึกในร่างกายตัวเอง นิ่มๆ นวลๆ ในตัวเองมั่ง แม้มันสิเนิบนาบขึ้นไปหัว รู้เฉยๆ อย่าไปแทรกแซง อย่าสงสัย อย่าไปสงสัย ถ้าสงสัยนี่ออกทันที นั่น ความคิดไปออกแล้ว ปัญญาเลยบ่เกิด จักบ่ล่ะ ปัญญาคือละเด้ ปัญญานั่น ก็ปัญญาก็คือละ ละก็คือรู้ รู้ก็คือละเด้ ก็รู้อยู่ว่ามันมีจั่งซี้มันก็ละพอแฮงแล้วเด้ รู้อยู่ว่ามันนิ่มนวล นิ่มนวลอยู่กลางหน้าผาก รู้อยู่ว่ามันนิ่มนวลอยู่กลางหัวมั่ง รู้อยู่ว่ามันเย็นล้ำลึกเข้าไปในสมองมั่ง ก็รู้อยู่เท่านี้ นั่นแหละปัญญา ก็มันรู้อยู่แล้ว รู้ก็คือละนั่นเอง เป็นจั่งซั้น ฉะนั้นว่าเฮาบ่ต้องไปหาผลอิหยังมาทางใดดอก ภิกษุนักบวชทั้งหลาย เฮ็ดเท่าตายมันสิไปไสเด้อ จักบ่ล่ะ มันสิไปไส คำว่าอรหันต์มันสิไปไส มันวางมือจากบาป มันปล่อยออกจากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ตั้งแต่เฮาอยู่ในมรรคมันไปแฮงแล้วเด้ และเพิ่นจึงมีข้อวัตรปฏิบัติหลายๆ อันหลายๆ อย่าง เพื่อบ่ให้เฮาไปคิด คิดอยากได้นั่นอยากเป็นนี้ เพื่อบ่ให้เฮาไปคิด บิณฑบาต เพิ่นก็ให้เฮาเหลียวเบิ่งแต่ในบาตร จั่งที่ว่านี่ เอาเหลียวเบิ่งปลายดังเจ้าของเด้อนี่ ก้มไปทุกมุกทุกมุกไปโลดเนี่ย ถ้าตาเห็นมันมักคิดอยู่แล้ว โดยความเคยชิน หูได้ยินมันก็มักคิดอยู่แล้ว คิดไปทางดีกับบ่ดี พอใจกับบ่พอใจ ผิดหรือถูก มันสิคิดไปจั่งซี้ เพิ่นจึงมีข้อวัตรปฏิบัติแบบนี้ให้เฮาเดินก้มไป อย่าห่างออกในวาหนึ่งของเจ้าของเองโดยทอดสายตา ก็ว่าไป นี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเด้ มันบ่ธรรมดาเด้ การเดินก้าว การเยื้องกาย <coughs> และนั้น บัดนี้เวลาเฮามาถึงแล้ว เฮามาล้างบาตร เอาน้ำกลั้วบาตรล้างนิดหน่อยออกมาจั่งซี้ นี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเด้ เฮาใส่ผ้าปิดบาตร นี่ก็เป็นความระมัดระวัง ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอคือกันเด้ บ่ให้สัตว์ บ่ให้แมงลงไปนะ คือเขามาทักท้วงเฮานั่นแหละ ฝาบาตรมีทำไมไม่ปิด เอาผ้ามาปิดทำไม ก็นั่นคือเขาบ่รู้ เป็นตาเหลือโตนนะ เขาบ่รู้เด้นั่น เป็นจั่งซั้น ผู้บ่จักหยัง และเป็นหยังจั่งปิด จั่งมีผ้า เอาไว้แต่เช็ดอาหารที่มันตกมั่ง เช็ดปากมั่ง เช็ดปากขอบบาตรมั่ง เพิ่นให้ระมัดระวัง แล้วก็คำว่าพิจารณาอาหารนั่นน่ะ มันเป็นเบื้องต้นโดยนัยยะซื่อๆ เด้ ปฏิสังขาโยนิโส ปิณฑปาตัง เฮาสิฉันอาหารบิณฑบาตนี่ เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปนี่ มันเป็นเบื้องต้นที่เพิ่นบอกแค่นัยยะเดียว ในความฉันจริงๆ เพิ่นให้ระมัดระวัง เป็นหยังคือให้ฉันเป็นคำๆ ให้ค่อยๆ เบิ่ง บางทีปลามันมีก้าง ก็ค่อยแคะเบิ่งเอง เพื่อความอยู่สบายของตัวเองนั่นแหละ ถ้ามันติดก้างติดคอตัวนั้น แล้วก็เบิ่งอาหารว่าอันใดย่อยยาก อันใดย่อยง่าย เบิ่งพี้เด้ ความละเอียดของมันอยู่พี้เด้ มันสิเป็นที่ลำบากกายบ่ แล้วก็เป็นที่ลำบากผู้อื่นพร้อมบ่ ถ้าเกิดว่าเจ็บท้อง ถ้าเกิดว่าก้างคาคอหรืออิหยังก็แล้วแต่ มันก็ต้องได้แล่นไปพุ้นพี้คือเก่า นี่เด้ ไอ้ความในของมันลึกล้ำละเอียดออกมา มันเป็นตัวนี้เด้ ฉันบิณฑบาตแบบใดก็เลยนั่นแหละ มันจั่งให้มีข้อวัตรปฏิบัติหยังต่างๆ มันมาขีดขีดเบิ่งมัน 3,000 กว่าพุ้นเด้ 3,250 ข้อพุ้นเด้ ขีดเบิ่ง อ่านได้นี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอ มุ่นเบิดละได้ไตรปิฎกเฮา เพราะว่าหยัง เฮาขีดเบิ่งแล้วเฮาสินับเอาจำนวนมัน ว่าศีลมันคืออีหยังเป็นจั่งใดน่ะ บัดนี้เฮารู้จักแล้ว โอ้ มันหลาย โอ้ มันยาก กูรักษาลมหายใจอย่างเดียวโลด แต่ว่าอย่างอื่นมันก็บ่เฮ็ดเด้ล่ะ จักบ่ล่ะ รักษาลมหายใจอย่างเดียว จับขึ้นมาสู่จุดอุณาโลมได้แล้ว เนี่ย ศีลคือบริสุทธิ์เลยบัดนี้ ความคิดนึกในการทำลายเบียดเบียนหยังเลยบ่มีเลย นี่แหละ หลายๆ อย่างที่ว่าพวกเฮาภิกษุนักบวชทั้งหลายบ่ต้องไป จะต้องไปคิดเอาดอกผลมัน ขอให้สร้างเหตุ เหตุคือลมเข้าลมออก เหตุคืออยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของตัวเองในขณะที่เคลื่อนไหว ปัดตาดกวาดตาดไป กายไหวแต่ใจนิ่ง จักบ่ นี่กายไหวแต่ใจนิ่ง นี่ต่างหาก คือความรู้สึกของเฮาก็อยู่ในตัวเองของเฮา มันสิไปไสคำว่าอรหันต์นั่นน่ะ เฮ็ดอยู่แค่นี้ บ่ต้องไปอิหยังมากดอก ว่าซั่นสิถามว่า เร่งรัดอิหยังกะดอแบบคิดเอา พระอรหันต์มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ยังบอกอยู่ มันเป็นแบบใดพระอรหันต์ มันเป็นจั่งใด ในความรู้สึกในความคิดของเฮา มันเป็นองค์โลงองค์โลงบ่ มันเป็นโล่งๆ มันเป็นว่างๆ บ่ หรือมันเป็นจั่งใด ถ้าว่ามันเป็นว่างๆ นั่นคือมันบ่ว่าง จักบ่ล่ะ เนี่ย ก็เลยแค่อยู่แค่นี้แหละ อยู่ในความรู้สึกตัวเองเนี่ย มันนั่งดึงดูดไป มันจากศรัทธาธรรมดาก็เป็นศรัทธามีกำลังกล้า เรียกว่าศรัทธาพละ มันก็ไปวิริยะจากมีความเพียรธรรมดา นี่แหละประคองไว้แหละ แค่ความเพียรธรรมดา เดี๋ยวมันจะเกิดความเพียรกล้า มันสิดึงดูดขึ้นไปพร้อมกัน สติก็เร็วขึ้น สมาธิก็ตั้งมั่นเร็วขึ้น ปัญญาก็เร็วขึ้นคือกันตั๊ว ปัญญาเร็วขึ้นคือเห็นแต่ไม่คิด ไม่นึก ไม่รู้สึก เนี่ย สักแต่ว่า นี่ปัญญาเห็นบ่ล่ะ มันก็เลยดับไปล่ะ เพราะว่าถ้าไม่คิดไม่นึกแล้ว ความรู้สึกพอใจและบ่พอใจ ผิดหรือถูก สิเกิดขึ้นมาได้จั่งใด นี่เป็นจั่งซี้ บ่มีความรู้สึกเด้อ เอาละ พอ
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมะตุพุทธานัง นะมะตุโพธิยานะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพะนิจยานะเอเตนะปัจเจนะพุทธะสิโตโหตุ พุทธัสสะมังคลังโลเก เมตังจะสัพพโลกัสสิ มานะสัมภาวะเย อัปปรินานังพุทโธ ธัมมัสสาโมธัมมะสุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สักกา เทนะจิ อันตรายโย ชาตุ ปะภาเว โหตุ